The Principia Podcast ฟังวิทย์ให้คิดตาม
วิทยงวิทยามาแล้วจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยงวิทยาพอดแคสต์จาก The Principia Podcast ครับ วันนี้อยู่กับผมเต้ The Principia ครับ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนแรกตอนแรกของเราเลยได้รับเกียรติจาก กร เค ที
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ตอนแรกของกรตอนแรกของผมด้วย เออเอาว่ารู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาอัดรายการเกี่ยวกับอะไรกัน
แน่นอนครับว่าไม่รู้ครับ
โอเค พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับล้อเล่นเดี๋ยวเพิ่งวิทยงวิทยาเนี่ย
โอเค สวัสดีครับ
อันนี้เพิ่งออกแบบรายการมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิทยงวิทยาอะไรเงี้ยวิทยาศาสตร์
อ่า
แต่ว่าอยากให้เล่าแบบง่ายๆ เพราะว่าเรามีกลุ่มคนฟังเยอะไง
ครับ
เผื่อบางคนเขาไม่ใช่คนที่อยู่ในสายแบบวิทยงวิทยาอย่างเงี้ย เราพูดแต่คำศัพท์ technical term
ทับศัพท์
หรือว่าที่เรียกว่าอ่าศัพท์เทคนิคเออคำทับศัพท์อะไรเงี้ย
อ่า
พูดไทยคำอังกฤษคำ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยชวนกรมาเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ โดยมีกติกาว่าจะต้องลดคำทับศัพท์ ลดศัพท์เทคนิค
อืม
คิดว่าทำได้ไหม
ระดับนี้ก็ต้องลองดูแล้วครับเฮ้ย
เอ อ วันนี้ จะชวนกรมาคุยเรื่องเกี่ยวกับทำไมคนไทยถึงต้องอยากไปดวงจันทร์ด้วย
อ่า โอ
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินบ่อยเลย
้ ครับ อ่าอันนี้ได้ยินบ่อยเลยจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่คนไทยจะต้องไปอวกาศเราจะต้องส่งนักบินอวกาศคนไทยไปนอกโลก
เนาะ อืม
อันอันเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะได้ยินมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กเลยอะเนาะสมัยที่สหรัฐส่งภารกิจอพอลโลเดินทางไปดวงจันทร์เป็นข่าวไปทั่วโลก
อืม ใช่ อืม
เราก็มีความคิดกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีคนไทยไปบ้างช่วงนั้นจริงๆเนี่ยครับมีคนเวียดนามได้ขึ้นไปอวกาศด้วย แต่ไปกับทางโซเวียตเพราะว่าเป็นโครงการ
อืม
Intercosmos เล่าย้อนไปเนี่ย Intercosmos เป็นความร่วมมือของโซเวียต กับชาติสมาชิกที่ในเชิงว่าแบบอ่ะให้ที่นั่งที่หนึ่งให้กับประเทศที่มีระบอบการปกครองที่คล้ายๆกันเนี่ยครับได้ไปอวกาศ
อืม
ก็เลยมีชาวเวียดนามได้ขึ้นไปแล้วก็หลังจากนั้นช่วงปี
อ๋อ
สองพันเจ็ด ก็มีชาวมาเลเซียได้ขึ้นไปอีกคนหนึ่ง แต่ไทยเราก็จนถึงปัจจุบันนี้เรายังไม่มีนักบินอวกาศเป็นของตนเองนะครับแต่เราก็ยังมีภารกิจเดินทางไปอวกาศมาหลายครั้งเหมือนกันทั้งของภาครัฐแล้วก็ของเอกชนครับ
อืม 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 เราดูมีความพยายามอยากไปอวกาศเนาะ แล้วก็ขอเกริ่นเพิ่มหน่อยว่า
ครับ
วันเนี้ยที่อยากจะให้กรเล่าเรื่องเนี้ย เพราะว่ากรเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
อ่าเป็นแฟนแท้ระบบสุริยะครับ
เออทุกวันนี้ยังย้อนดูใน YouTube ได้อยู่ไหม
อ่าก็ยังดูอยู่ครับแต่ก็อ่า
อ่า ก็ก็มีให้ดูอยู่บ้าง
ก็ก็ยังมีดูอยู่แต่ก็แบบก็ตัวเองก็เด็กมากก็ตอนนั้นห่างกับตอนนี้จริงๆก็แบบจะสิบปีปีหน้าแล้วเนี่ยฮะ
เออ อืม เอางี้ก่อนทำไมกรถึงชอบอวกาศ
ครับ ถ้าของผมอะเหตุผลที่ชอบอวกาศเพราะว่ามันดูน่าค้นคว้าดี
อืม
มันอะถ้าตอนตอนเด็กเริ่มแบบเหตุผลง่ายๆเลย คือเราเห็นดวงจันทร์แล้วดวงจันทร์มันตามรถแล้วเรากลัว
อืม
เรากลัวมันแบบ
อ๋อตอนแรกกลัวด้วยเหรอ
เรากลัวมันว่าอะไรวะมันตามจะตามรถมาทำไมวะ
อ๋อ
แบบเราก็ขับหนีมันมาแล้วทำไมมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเราก็แบบอ๋อมันคือดวงจันทร์มันโคจรรอบโลกอ้าวแล้วมันโคจรได้ยังไง มันจะมีคำถามเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วหนังสือเรียนอะบอกเราไม่ได้หรอกว่าแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรก็บอกแค่ว่าอ๋อโลกมีดวงจันทร์ดาวพฤหัสมีเท่านี้ดวงนะดาวอังคารมีสองดวงอะไรอย่างนี้ไป
อืมอ่าดาวพฤหัสเรามีกี่ดวง
ถ้าตอนนี้เนี่ยมีประมาณร้อยสองดวง
หมายถึงมีดาวพฤหัสร้อยสองดวงเลยเหรอ
ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
อ๋อ โอเค
เฮ้ยแต่จริงๆดาวเคราะห์แบบดาวพฤหัสเนี่ยอาจจะมีหลายพันหลายหมื่นดวงเลยนะฮะเอแบบนี้เนี่ย
อ่า อ่า มีสาระโอเค
มีสาระมีสาระเรายังกลับมา
โอเคมีสาระโอเค อ๋อก็เลยรู้สึกว่าน่าค้นคว้าน่าแบบค้นหาสำหรับเรื่องอวกาศอย่างนี้
ครับ ใช่ครับมันดูแบบสิ่งที่เราหาตอนเด็กเราก็ยังหาตอนโตได้ไม่เบื่อและมันไม่มีทางที่ข้อมูลเนี่ยมันจะ
อืม
มีวันหมดมันยังมีการค้นพบใหม่ๆทุกวันนี้เรายังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกับอวกาศอีกเยอะมากมายเลย
อืม
มันตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับที่เราอยากสำรวจทุกวันนี้เนี่ยเรารู้ว่าเอกภพกำลังขยายตัว
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน แต่เราค้นพบอะไรใหม่ๆอยู่แทบทุกวันเลยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราตามได้ตั้งแต่เด็กไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตก็จะว่านั้นก็ได้
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
ก็ก็ก็ถ้าวินาทีสุดท้ายผมยังมีผมยังทำงานฝ่ายผมก็ตาม
เอ
<laughs> เออ
อ มีคำหนึ่งที่บอกว่าเราแบบว่าศึกษาเรื่องเอกภพอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเอกภพกำลังขยายตัว
ครับ
คำว่าเอกภพกับคำว่าจักรวาลน่ะ ต่างกันไหม
อ่ะจริงๆมันคือมันคือคำเดียวกัน
อ่าคำเดียวกัน
มันคือคำเดียวกันเลยเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไป เมื่อก่อนนะครับขอบเขต อันเนี้ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิด
อืม
ก็จะคิดว่าแบบเออมันเท่ากับระบบสุริยะหรือเท่ากับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกด้วย
อ๋อเมื่อก่อนเขาจะมีคำเรียกว่าระบบสุริยะจักรวาลอ่า
สุริยะจักรวาลอ่าแล้วคนก็คิดว่าอ๋อมันก็เท่ากับระบบสุริยะเท่ากับเอกภพหรือเปล่า
อืม
ซึ่งความจริงมันไม่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นศัพท์ที่เรานิยามมาตั้งแต่ตั้งแต่นานมาแล้ว
อืม
ก่อนที่เราจะพบว่าที่เอ็ดวินฮับเบิลค้นพบครับว่าไอ้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอยู่เนี่ย ไม่ใช่กาแล็กซี่แห่งเดียวในในจักรวาลแห่งนี้หรือแม้แต่ระบบสุริยะก็ไม่ใช่ระบบดาวเพียงที่เดียวที่มีดาวเคราะห์โคจรอยู่
อืม อืม
ดาวฤกษ์แทบทุกดวงที่เราเห็นดาวไอ้ระยิบระยับบนท้องฟ้าเนี่ยครับสมมติออกไปดูท้องฟ้าตอนกลางคืนเนี่ยหาที่มืดๆดูท้องฟ้ากัน
อืม
เราจะเห็นนะว่ามันมีดาวฤกษ์เต็มไปหมดเลย ก็บอกได้เลยครับว่าแทบจะทุกดวงในนั้นน่ะมีดาวเคราะห์อยู่
อืม
ก็คือพูดพูดแบบผิดหลักศัพท์นิดนึง
อ่าโอเค
คือ เรามีระบบสุริยะอยู่เต็มท้องฟ้าเลยแต่อันนั้นน่ะมันก็คือระบบดาวของมันเอง มีมีดาวฤกษ์เป็นของตัวเองมีดาวเคราะห์ที่อาจจะคล้ายหรือไม่คล้ายกับโลกเป็นของตัวเองอยู่ครับ
ถ้าเกิดหนังที่มันแบบผิดความจริงไปบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกหงุดหงิดบ้างไหมในฐานะที่แบบเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์
คือถ้าเอาตั้งแต่เด็กอะเราก็จะมีความแบบมันมีความเป็นเด็กแบบเฮ้ยแบบเรารู้เยอะอะเราแบบไม่ได้มันต้องไม่ใช่แบบนี้แต่แบบอ่ะ
เออมัวแท้ๆเลยอย่างเงี้ยไม่เออไม่ใช่
มันมันมั่วแท้ๆเลย อ่ะสมมติเราเราดูจากในในมุมที่แบบโตขึ้นขึ้นมาเนี่ยเราจะมองว่าโอเคมันก็คือสไตล์ของหนังที่เขาก็มีวิธีในการนำเสนอของเขาในอีกรูปแบบนึงว่าถ้าเราสมมติว่าประวัติศาสตร์มันบิดไปรูปแบบนั้นจริงๆก็อาจจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน
อ่า อืม
ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงรูปแบบหนึ่ง แต่เราก็จะเจอเหมือนเหมือนเดิมครับว่าคนก็จะมาถามว่าแบบพี่มันเป็นแบบหนังเรื่องนี้หรือเปล่านาซาไปปิดบังอะไรหรือเปล่าทำไมเราไม่กลับไปดวงจันทร์อีกรอบเนี่ย
อืม เออ
ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอทุกยุคทุกสมัย
เออเราก็ต้องมาให้ข้อมูลเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องทำงานในด้านนี้ เราถึงแบบชอบในเรื่องการสื่อสาร เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะก็ต้องคุยก็คุยกับเพื่อนตลอดว่าแบบ
อืม
เพื่อนเข้ามาถาม เราก็ต้องตอบเขาไปว่า เออมันเป็นอย่างนี้นะ เรื่องมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
พอโตขึ้นมาเราก็พบได้ว่าโอเค เรื่องดาราศาสตร์เรื่องอวกาศเนี่ย ในไทยมีความสนใจเยอะครับ เพียงแค่ว่าการเข้าถึงข้อมูลเนี่ย จะบอกว่าเข้าถึงได้ง่ายไหมมันก็ง่าย แต่มันก็จะมีกลุ่มที่ไม่ได้เข้าถึงขนาดนั้น เรามีกลุ่มที่หาประโยชน์จากการที่ข้อมูลเข้าถึงได้ง่าย
อืม
บิดให้มันมีดูมีความน่าเชื่อถือและปรับรูปแบบในการสื่อสาร เพื่อให้ได้ประโยชน์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งขึ้นมา
อืมอย่างที่กรบอกว่าคนไทยเนี่ยสนใจอวกาศกันเยอะ
ครับ
งั้นกลับมาเรื่องหลักที่เราจะคุยกันในวันนี้
ครับ
คนไทยเขาสนใจว่าอยากจะไปอวกาศอยากจะไปแตะดวงจันทร์สักครั้ง
อ่า
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะพูดกันมาหลายปีแล้ว
ครับ
ทำไมต้องไปดวงจันทร์ทำไมเราไม่ไปดาวพลูโตเลย
อ่า เอาตามหลักความเป็นจริงครับ
อ่ะ
ช่วงชีวิตนี้เนี่ย เราอาจจะทันเห็นการไปดาวอังคาร ก็ช่วงวัยกลางคนแล้ว
เออ
แล้วดาวอังคารคือดาวเคราะห์ที่ใกล้มากๆ แต่ใกล้มากๆในที่นี้เนี่ย ห่างจากโลกเฉลี่ยก็ร้อยล้านกิโลเมตร
เปรียบเทียบได้ไหมว่าประมาณไหน
ร้อยล้านกิโลเมตรเทียบง่ายๆครับ ความเร็วของแสงที่ใช้ในการเดินทางเนี่ย
อืม
คือประมาณ เจ็ด นาที นั่นคือด้วยความเร็วแสง
อืม
แต่ดวงจันทร์เนี่ยห่างไปแค่หนึ่งวินาทีแสง คือแบบแสงปุ๊บหนึ่งวินาทีถึงดวงจันทร์
อ่าแสงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความเร็วมากที่สุดในจักรวาล
มากที่สุดแล้ว ใช่ครับ ซึ่งอาแสงจากดวงอาทิตย์แปดนาที เราก็เห็นดวงอาทิตย์เมื่อแปดนาทีที่แล้ว ซึ่งขนาดมันอยู่ห่างไปแปดนาทีแสงเนี่ยยังร้อนระอุขนาดนี้เลย
อืม อืม
แล้วกลับกันครับมองไปที่ดาวอังคาร มันคือใช้เวลาเจ็ดนาที ซึ่งเจ็ดนาทีเนี่ยคือแบบอ่ะความเร็วของแสง แต่ถ้าเราจะเดินทางไปด้วยเทคโนโลยียานในปัจจุบันครับ เราใช้เวลาประมาณแปดเดือนเป็นอย่างเร็ว
อืม อืม
ซึ่งนั่นคือยานที่แบบไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วย เรายังคิดค้นไม่ได้ครับว่าจะทำยานให้ใหญ่ขนาดไหนในการส่งมนุษย์ไป เดินทางผ่านอวกาศลึก ไปลงจอดบนดาวอังคาร กลับขึ้นมาและเดินทางอีกแปดเดือนเพื่อกลับมาถึงโลกของเรา ซึ่งจริงจะเดินทางกลับมาเลยมันก็ไม่ได้ครับ มันต้องรอช่วงเวลาที่โลกและดาวอังคารเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กันมากพอ
อ
ให้ส่งกืลับมาได้อย่างปลอดภัย
ม
ซึ่งอันนี้คือดาวเคราะห์ที่ใกล้ที่สุดเรามีความเป็นไปได้ว่าแบบถ้าเราอยากได้ชื่อว่าไปลงจอดเนี่ยดาวดวงนี้ดีที่สุด เพราะอะไร เพราะถ้ามองไปที่ดาวศุกร์ หลายคนอาจจะเรียนมาครับว่าดาวศุกร์เนี่ยคือฝาแฝดของโลก
ใช่
แต่ไอ้ฝาแฝดของโลกเนี่ยอุณหภูมิด้านกลางคืนนะครับ
อืม
ร้อน สี่ร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส
กลางคืน
กลางคืนก็ สี่ร้อยยี่สิบ กลางวันก็
อ่า
สี่ร้อยยี่สิบ
โอเค
มันเจอกระบวนการแบบเรือนกระจกแบบกู่ไม่กลับไปแล้ว
อืม
ซึ่งก็เลยทำให้อ่ะต่อให้มันเป็นฝาแฝดครับ แต่เป็นฝาแฝดที่เกรี้ยวกราดเกินไป
เป็นแฝดนรก
แฝดนรกประมาณนั้นก็ว่าได้นะฮะ
เออ อาจจะเป็นอนาคตของโลกไหมเพราะตอนนี้เราก็มี climate change ป่ะ
อ่าในเชิง climate change หรือสภาวะโลกรวนนะฮะซึ่งคำคำไทยมันดูแปลกๆนะใช่ไหม
อืม เอออาจจะเคยมีภาวะดาวศุกร์รวนมาก่อนป่ะมันถึงได้เป็นแบบเนี้ย
ก็อย่างรุนแรงเลยครับที่ทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้
อืม
ซึ่งโลกของเราจะเจอชะตากรรมเดียวกับดาวศุกร์ไหม อีกประมาณ สองพัน ล้านปีก็เจอครับเมื่อดวงอาทิตย์ขยายตัวใหญ่ขึ้น
อืม
เริ่มแบบเข้าสู่ช่วงวัยวัยทองของดวงอาทิตย์
ไวทอง
มันก็จะยิ่งแปรปรวนร้อนขึ้นน้ำในมหาสมุทรแห้งเหือดไป
เออ
โลกเราก็จะอยู่ไม่ได้ในท้ายที่สุด ก็เนี่ยเราก็จะเหลือแค่ดาวพุธอีกดวงเดียว เพราะนอกจากดาวอังคารก็จะเหลือแค่ดาวพุธ
อืม
ซึ่งดาวพุธก็อย่างที่เราเรียนกันมา
อืม
ว่ามันมีฉายาว่าเป็นเตาไฟแช่แข็ง ด้านกลางวันก็ร้อนมากๆ ด้านกลางคืนก็หนาวมากๆ ดังนั้นนะฮะ ก็จะมีแค่ดาวอังคารกับดวงจันทร์
อืม
ซึ่งถ้ามองตามความเป็นไปได้ มนุษย์เคยไปดวงจันทร์ด้วยเวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้น ในขณะที่ไปดาวอังคารใช้เวลา เจ็ดถึงแปด เดือน ถ้าเราจะมองว่าเป้าหมายการสำรวจขั้นสูงสุดเนี่ย มันก็คือการไปดวงจันทร์
อืมหมายถึงเป็นขั้นต้นมากกว่าป่ะ
ซึ่ง จริงๆ คือเราขั้นต้นนะครับ เราก็จะต้องเริ่มจากวงโคจรรอบโลกกัน
อ่า
ไปให้ถึงอวกาศให้ได้ก่อนเพราะว่าไปอวกาศมันอ่ะคือไปอวกาศไม่ยากครับ
ต้นกว่านั้นอืม
แต่การอยู่ในอวกาศเนี่ยยาก การจะทำให้ยานมีความเร็วมากพอโคจรรอบโลกได้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ทุกชาติจะทำได้ ไม่ใช่ทุกหน่วยงานจะทำได้ แล้วมันมีความปลอดภัยความเสี่ยงอะไรต่างๆ เยอะเลยกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ครับ
อืม
ก็เลยมองว่าอันนี้คือจุดแรกที่เราต้องทำให้ได้ ถ้าอยากไปดวงจันทร์ ไปโคจรรอบโลกให้ได้ก่อน อยู่ในอวกาศเป็นเวลายาวนานให้ได้ เพราะว่าไปดวงจันทร์ สามถึงสี่ วัน กลับมาอีก สามถึงสี่ วัน รวมแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยครับ เราก็ต้องใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด วันในอวกาศ
อืม
ถ้าจะไปดวงจันทร์ ดังนั้นเนี่ยฮะ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าไปอวกาศก่อน แล้วค่อยมองถึงช็อตที่ว่าอ่ะเราเราจะเดินทางไปดวงจันทร์ครับ
งั้นคนไทยเนี่ยเคยไปอวกาศนานสุดกี่วันแล้วตอนนี้
ถ้าในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเอาคนไทยแบบคนไทยเลยครับ เรายังไม่มีคนไทยไปอวกาศ
อืม เอาเหรอ
ยังไม่มีเลยครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า จริงๆ ย้อนไป สองพันสิบสาม เนี่ยครับ เคยมีข่าวว่ามีพี่พี่มิ้งพี่ระดาครับที่ว่า
ใช่ได้ข่าวเหมือนกัน
เป็นอ่าเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้อืม
อพอลโลนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสขึ้นไปอวกาศ แต่กับภารกิจนั้นก็ เหมือนจะไม่ได้ขึ้นบินนะครับ
อื
ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้เรายังไม่มีคนไทยที่ได้ไปอวกาศ
ม
เอาจริงมีคนจากแค่ไม่กี่ชาติเท่านั้นเองครับที่เคยไปถึงอวกาศ อ่ะถ้าในแถบอาเซียนเนี่ยก็จะมีแค่เวียดนามกับมาเลเซีย ถ้าเรานับเอเชียด้วยก็จะมีอินเดียมีจีน มีญี่ปุ่นเกาหลีใต้
อืม
แค่ประมาณนี้เองครับที่เคยเดินทางไปถึงอวกาศ ก็จะมีเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา น่าจะแค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ กว่าประเทศเท่านั้นครับที่เคยไปถึงอวกาศ แล้วส่วนมากก็จะไปได้แค่คนสองคนเท่านั้นเองด้วย คือถ้าเอาในปัจจุบันเนี่ยประเทศที่มีความสามารถในการส่งมนุษย์ไปอวกาศ จริงๆมีแค่สหรัฐ มีแค่รัสเซีย และก็จีน แค่นั้นเลยครับที่ส่งไปได้
อ้าว แต่ล่าสุดมีข่าวอินเดียก็ไปอวกาศนี่
อ่ะ อินเดียพัฒนายานที่ชื่อกากันยานครับ เป็นยานลำใหม่
อืม
ที่ออกแบบมาเพื่อพามนุษย์เขาเนี่ยเดินทางขึ้นไป ด้วยยานของตนเองจากฐานปล่อยที่ประเทศตนเองครับ
อืม
คือการพัฒนายานเหล่านี้เนี่ยมันใช้เวลานาน อย่างจีนตอนพัฒนายานเซินโจวเนี่ยก็ใช้เวลา สิบยี่สิบ กว่าปี ตอนแรกเนี่ยจะเอารูปแบบยานเจมินายจากของฝั่งสหรัฐ
อืม
แล้วตอนหลังก็เลยเปลี่ยนมาอ่ะเอาจากฝั่งโซยุสของรัสเซียแทน ก็เลยเป็นรูปแบบยานที่เราเห็นในปัจจุบัน คือมันต้องใช้เวลาในการออกแบบในการทดสอบระบบต่างๆ ให้มั่นใจก่อนที่เราจะส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปครับ
แล้วถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่มไปรอบโลกด้วยตัวเองเนี่ยทำไมเราไม่แบบฝังตัวไปอยู่กับชาติอื่นทำไมเราต้องอยากไปอวกาศด้วยตัวเองนะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราจะไปกับชาติอื่น สมมติอยากไปกับสหรัฐ
อืม
สมมติไปกับฝั่งนาซา เราต้องเป็นชาวอเมริกันกัน
อ้าว
เพราะเพราะเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดเลยครับว่านักบินอวกาศต้องมีสัญชาติอเมริกันด้วย
อ๋อ อ๋อทุกวันนี้คือเขาส่งไปแต่คนอเมริกันเหรอ
ใช่ครับ คือคือถ้าจะเป็นลูกครึ่งก็จะเป็นแบบลูกครึ่งอเมริกันกับประเทศอื่น
อืม
อเมริกันกับอ่าฝั่งของจีนฝั่งของประเทศต่างๆ จริงๆจะมีแบบบางภารกิจที่รับนักบินอวกาศไปฝึกซ้อมด้วย
อืม
อย่างอ่ะเคยมีภารกิจที่ดังๆก็คือตอนกระสวยอวกาศโคลอมเบียเกิดอุบัติเหตุที่มีนักบินชาวอิสราเอลร่วมเดินทางไปด้วย เพราะว่ามีตัวดาวเทียมตัวอุปกรณ์ของอิสราเอลเนี่ยครับที่ต้องนำขึ้นไป
อืม
จะเป็นแค่บางภารกิจเท่านั้น แล้วก็จะมีแบบการซื้อที่นั่งอย่างของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยฮะที่ส่งนักบินไป
อืม
train กับฝั่งของนาซา
ถ้าเงินถึงก็แปลว่าสามารถไปอวกาศได้เลย
เงินถึง ใช่ครับ คือถ้าเรามีตังค์เราก็ไปได้
อ๋อ จริงๆไม่ต้องเป็นนาซาก็ได้แต่ว่าแบบ Blue Origin
ไป Blue Origin
SpaceX
ก็ไปได้ครับถ้ามี
อืม Virgin Galactic
ตังค์ Virgin Galactic คือตราบใดที่เรามีเงินเราก็ไปถึงอวกาศได้ครับ
อืม โอเค
อันนี้เรื่องสำคัญเลย ค่าใช้จ่ายในการไปอวกาศเนี่ยมันแพง คือไปครั้งหนึ่งใช้งบ ตีแบบถูกๆเลยก็ หลายล้านบาทนะฮะ
อืม
หลักสิบล้านขึ้นไป ต่อที่นั่งเที่ยวหนึ่ง ซึ่งไอการเดินทางไปแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นเที่ยวบินแบบแค่ขึ้นไปแตะขอบอวกาศแล้วกลับลงมาครับ
อืมจะออกไปแตะขอบอวกาศเหรอ
ขอบ <laughs> แต่เหมือนกระเป๋าตังค์ไม่เข้าใจ <laughs> อะไรเนี่ย
อ๋อ คือมันไม่คุ้มอ่ะทำไมเศรษฐีคนไทยแบบยังไม่ไม่ค่อยไปอวกาศกันนะ
ครับ ตรงนี้ผมก็ตอบแทนเศรษฐีทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็ไม่เคยเป็นเศรษฐีเนาะ
เราก็ไม่เคยมีตังค์นะฮะ
เออ
<laughs> ถ้ามองในมุมของผมอะถ้าเราอยู่ในจุดที่เรามีตังค์ขนาดนั้นมันอาจจะคุ้มก็ได้
อ่ะ
ต่อให้มันจะแค่สิบห้านาทีที่เราไปอวกาศนะครับ แต่การได้ชื่อว่า เป็นคนแค่ห้าร้อยกว่าคนแรกครับที่เดินทางออกไปนอกโลกได้สำเร็จ
อืม
ผมว่ามันมันน่าสนใจนะ สมมติคุณได้ชื่อว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปอวกาศอ่ะ
จริง อืม
มันคือสิ่งที่แบบเงินซื้อได้แค่ครั้งเดียว ได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเลย มันเป็นโอกาสเดียวที่ว่าเฮ้ย คุณคุณเดินทางถึงอวกาศ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณไปโคจรรอบโลกหรือเปล่า อลันเชฟเฟิร์ดนักบินอวกาศคนแรกของสหรัฐ ไม่ได้เดินทางไปโคจรรอบโลกครับ เขาใช้เวลา สิบห้า นาทีในอวกาศเหมือนกัน
อืม
เป็นเที่ยวบินแบบบินขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาเลย ไม่ได้เหมือนยูริกาการินที่ไปโคจรรอบโลก
อ๋อ
แต่คนอเมริกันก็จำได้ครับว่าอลันเชฟเฟิร์ดคือฮีโร่ของเขาคือมนุษย์คนแรกที่ไปอวกาศ
นี่เคยสงสัยนะว่าไปแค่แบบแป๊บเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
มันคุ้มเหรอกับการไปอวกาศแต่ว่าพอพูดว่าเฮ้ยมันคือไปรับประสบการณ์เดียวกับนักบินอวกาศคนแรกของสหรัฐหุ้ย
เนี่ย
เท่เลย
เท่เลยครับ
เออ
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มันได้มาคือนักบินอวกาศหลายคนที่ขึ้นไปนอกโลก เขาบอกว่าพอเขากลับลงมาเนี่ย
อืม
เขาได้สิ่งที่เรียกว่าเป็น overview effect เป็นการได้เห็นโลกจากอีกมุมมองหนึ่ง
อืม
เขาได้เห็นอ่ะปกติเราอยู่บนโลกแล้วก็เห็นเนี่ยโลกกับใบก็ใบก็ใหญ่เนี่ยอยู่ห้อมล้อมรอบตัวเรา
อืม
แต่พอขึ้นไปอวกาศเนี่ย สิ่งที่เราเห็นมันคือการมองกลับลงมา เห็นว่าโลกมันก็แค่นี้เอง
อืม
เราขึ้นมาแค่เนี้ยเราก็ขึ้นมาเหนือโลกแล้ว
อืม
มันเป็นใบเล็กๆ ใบที่เปราะบางมากๆ มองออกไปข้างนอกมันมืดๆเต็มไปหมดเลย
อืม
มันเปลี่ยนมุมมองเป็นสิ่งที่ ไม่มีทางที่เราจะสัมผัสได้จากบนโลกของเรา เพราะขนาดผมพูดเนี่ย อธิบายได้จากสิ่งที่เราฟังในบินอวกาศเล่ามา เราไม่มีทางได้ประสบการณ์ ไม่มีทางได้ความรู้สึกแบบเดียวกับที่เขาได้รับมา ไม่สามารถนิยามได้ครับว่าความคุ้มค่าของแต่ละคนจะอยู่ระดับไหน แต่ถ้าแบบอ่ะในมุมของเราเราเป็นคนที่ตามเรื่องอวกาศเนี่ย มันคือสิ่งที่แบบถ้าเรามีเงินเรามีโอกาสเราก็อยากไปเหมือนกัน
อันเนี้ยคือลองพูดถึงว่าถ้าเกิดเราไปกับชาติอื่นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคนไทยเราอยากจะแบบ ผลิตชิ้นส่วนอวกาศหรือว่ามีกระบวนการสร้างยานอวกาศด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นไปได้หรือยังสำหรับปัจจุบันเนี้ย
คือในปัจจุบันเนี่ยครับในไทยเราถามว่ามีหน่วยงานที่ทำเรื่องของ ยานเรื่องของดาวเทียมด้วยตัวเองไหมก็ยังมีอยู่เหมือนกันครับ
อืม
มีทั้งของอ่าทางจิสดาทางนาริตอ่าปัจจุบันมีทั้งโครงการแบบไทย Space Consortium เรื่องแบบความร่วมมือในการ
อืม
สร้างตัวดาวเทียมเดินทางไปถึงดวงจันทร์อย่างที่เห็นเป็นข่าวกันภารกิจอย่าง
อืม
ที ออส สอง เอ ที่ทางไทยเนี่ยก็จะเอาข้อมูลที่ได้จาก ที ออส สอง ที่ทาง Airbus ผลิตให้เนี่ยออกมาทำของตัวเองต่อ รวมถึงมี น้องๆในมหาลัยที่ก็ทำดาวเทียมของตัวเองขึ้นมา คือตอนนี้ครับเราเริ่มจากองค์ความรู้ของการสร้างดาวเทียม ให้นึกภาพครับว่าสมมติเราอยากสร้างรถ รถแบบขับได้
อืม
เราไม่มีโรงงานเป็นของตัวเอง แต่เรามีเครื่องมือเราอะไรเนี่ยเราไปดูองค์ความรู้ไปดูพิมพ์เขียวเนี่ยเราเริ่มจากโมเดลรถคันที่ไม่ได้ใหญ่มากเราอาจจะลงไปนั่งขับไม่ได้ เราทำให้มันเป็นรถบังคับอย่างนี้ขึ้นมาก่อนลองประกอบจากตรงนี้ก่อน
อืม
ถ้าเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีงบลงทุนทำโรงงานผลิตหรือจะไปจ้างใครทำก็ได้มีพิมพ์เขียวรถของเราเองเนี่ย
อืม
เราค่อยไปสร้างรถที่เราขับได้คือถ้าเราจะเริ่มจากแบบเฮ้ยเปิดมาปุ๊บประเทศไทยจะสร้างยานอวกาศเลย ก็ต้องพูดตามตรงครับว่า
ข้ามขั้นไปหน่อยใช่ไหม
มันข้ามขั้นเราจะไปของงบจากไหนเพื่อให้หน่วยงานต่างๆสร้างได้เพราะว่าแน่นอนครับว่าหน่วยงานอวกาศก็ยังต้องใช้งบประมาณจากภาษีประชาชน
อืม อืม
มันมันอาจจะดูแบบเราเราจะส่งคนไปทำไมเอาเงินภาษีคนไป ละลายกับเรื่องพวกนี้ทำไม คือเขายังไม่เห็นภาพครับว่าประโยชน์ที่ได้คืออะไรเราอาจจะต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจากมีดาวเทียมเป็นของตัวเองก่อนอ่ะทำให้เห็นนะว่าเอ้ยเนี่ยข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ
อืม อืม
แล้วเราค่อยมองถึงช็อตต่อไปมองถึงขั้นถัดไปครับว่าอันเนี้ยเราจะส่งนักบินอวกาศของตัวเองเพราะว่าการที่เรามียานเป็นของตัวเองเนี่ยเราสามารถ สำรวจอวกาศได้ดีกว่าเราไปจ้างเขาได้จริงๆไหม มันจะคุ้มค่าในระยะยาวจริงๆหรือเปล่าการที่เราอ่ะ
อืม
ส่งนักวิจัยส่งอะไรขึ้นไปได้มันคือสิ่งที่
อืม
พูดจากตรงเนี้ยเราก็ยังตอบทั้งหมดไม่ได้ครับแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตาเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยในไทยเราจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
อืม ตอนนี้เราก็มีพวกดาวเทียมเราก็มีหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศ
ครับ
ถ้าเกิดน้องๆหนูๆเนี่ยเขาสนใจเรื่องอวกาศคิดว่าโตไปเนี่ยมีอาชีพอะไรรองรับเขาบ้างตอนนี้มันมีอะไรบ้างแล้ว
ถ้าอย่างปัจจุบันเนี่ยงานในไทยคือเรามีทั้งแบบงานด้านวิศวกรรมงานด้านวิจัยซึ่งวิจัยเนี่ยมีแทบทุกสายเลย
อืม
คือแบบวิจัยดาวเคราะห์นอกระบบดูเรื่องชีววิทยา ชีวดาราศาสตร์อย่างนี้ด้านฟิสิกส์
ชีวะนี่ดูอะไร
ง่ายๆเลยครับเราดูว่าชีวิตชีวิตมีอยู่แพร่หลายในอวกาศจริงๆไหม ดาวดวงอื่นจะมีชีวิตหรือเปล่า
อืม
อ่ะพืชบนโลกของเราจะไปโตในสภาวะ ไร้น้ำหนักอยู่นอกโลกได้ไหมไปโตบนดาวอังคารจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม เออ
คือมันมีศาสตร์แยกย่อยที่แบบอ่ะผมไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดอยู่แล้วมันมีคนที่เชี่ยวชาญที่แบบศึกษาแต่ละประเด็นอยู่จริงๆมันมีโอกาสให้กับแทบจะทุกเรื่องเลยครับ
อ่าเยอะมาก แล้วมีเยอะในไทยด้วยใช่ไหม
ในไทยตอนนี้ก็ถือว่าเยอะครับเยอะมากๆเทียบกับเมื่อก่อนแบบ
อ๋อ
อ่าเราไปดูก็มีทั้งที่จุฬาทั้งที่มหิดลที่เกษตรศาสตร์ แม้แต่อ่ะมอกรุงเทพที่ผมจบมาเนี่ยก็ยังมีทำเรื่องสถาปัตยกรรม
อืม
ในบนอวกาศด้วย
อืม สถาปัตยกรรมอ๋อ
มันมันคือแบบเฮ้ยมันดูเป็น
เขาไปสร้างแบบว่า สร้างบ้านบนดาวอังคารหน้าตาแบบไหนเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคือไปดูเลยว่าแบบเฮ้ยถ้ามนุษย์จะไปอยู่บนดาวอังคารเนี่ย
เออ
บ้านเรือนมันจะต้องออกแบบยังไงให้กันฝุ่นกันพายุดาวอังคารอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
คือคือมันต้องคิดไปถึงขั้นนั้นเลยครับเพราะว่าสมมติอนาคตเราจะไปอยู่ดาวอังคารจริงเราสร้างบ้านแบบบนโลกของเราเนี่ย
เออ
ก็อยู่ไม่ได้ มันก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมบนนั้นทุกอย่างมันต้องเตรียมตั้งแต่ตอนนี้ครับสมมติอ่ะบอกว่าอีกสามสิบสี่สิบปีเราจะมีมนุษย์กลุ่มแรกไปตั้งถิ่นฐานบนนั้นวันนี้เราต้องวางแล้วครับว่าจะปลูกพืชยังไง
อืม อืม
จะเอาอากาศมาหายใจยังไง เรื่องอาหารจะทำให้มันยั่งยืนบนนั้นได้ได้ไหม
อืม
จะมีบ้านมีโรงเรียน มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆ มีอ่ะสนามกีฬาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฟุตบอลโลกจะเป็นฟุตบอลจักรวาลได้ไหม
โอ้โห
คือผมว่ามันต้องมองมองถึงขั้นนั้นได้เลยว่าไม่ใช่เราส่งคนไปก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปไปตายเอาดาบหน้าเอา
เออ
มันก็ไม่ได้ไม่ได้ครับ ผมเลยมองว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี้ยอ่ะเด็กที่กำลังจะโตมาครับ แต่ละสายต่อให้มันจะเป็นความชอบของเขาก็ตามมันมันสามารถเอาทุกสายมาผนวกผนวกรวมเข้ากับเรื่องอวกาศได้หมดเลยครับ
อย่างที่กรบอกตั้งแต่ตอนแรกเนาะแบบว่า จริงอวกาศมันก็ ใกล้เคียงได้กับทุกคนเด็กๆก็ชอบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วดูมันแบบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าค้นหาอย่างที่กรบอกตั้งแต่แรก มันดูใช้จินตนาการนะเนาะอย่างที่กรบอกว่า
ง่าย
ฟุตบอลโลกเป็นฟุตบอลอวกาศหรือเปล่าเออฟุตบอลจักรวาลขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่า
ฟุตบอลโลกจะเป็นฟุตบอลจักรวาลไหม เออ
Star Wars จะเกิดขึ้นจริงเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
เออเราก็ไม่รู้อาจจะมีแสงเลเซอร์ยิงปิ้วปิ้วปิ้วอะไรเงี้ย
ครับก็ไม่แน่นะครับ
ก็คือเป็นเทคโนโลยีอวกาศอ่ะสรุปอีกทีก็คือเรื่องอาชีพคนไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจงานด้านอวกาศอาจสามารถไปงานวิจัยก็ได้ทางวิทยาศาสตร์
ครับ
เอออย่างที่คุยเรื่องแบบว่าชีวะดาราศาสตร์อะไรเงี้ย
อ่า
เอาวิศวกรรมก็มี
ก็มีเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเราจะทำชิ้นส่วนอวกาศส่งไปต่างประเทศนี้ก็เคยได้ยินอยู่
มีทั้งแบบส่งออกไปทำใช้เองทั้งแบบกับภาครัฐทั้งภาคเอกชนด้วยเหมือนกัน
โอ้โหเยอะด้วย
เยอะเลยครับ
อีกอันหนึ่งอาหารอวกาศ
อืม
เอออันนี้อันนี้คนไทยก็มีอยู่บ้างแล้วด้วยเนาะ
มีครับมีว่าปัจจุบันเนี่ยจริงๆเรื่องอาหารคือก็อาหารไทยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะฮะครัวไทยไปครัวโลกที่เคยได้ยินกัน
เออจากครัวโลกไปครัวจักรวาล
อ่า
ไม่แพ้บอลจักรวาลเลย
เอาก็ไม่แน่นะฮะ
เออเป็นเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
คือ เป็นซอฟต์
ไม่เรียกว่าภูมิพลังวัฒนธรรม
อ่าทำไมฟังดูซับซ้อนจังเลย
เออถ้าเกิดเราไม่ชอบคำนี้อ่ะมันมีคำไหนแก้ทับศัพท์ได้
ครับ คำไหนได้ ตรงตัวไหมฮะ
คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันอ่าหลอกให้คนคอมเมนต์
อ่า อ่า หลอกคนดู
อ่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดสนใจเรื่องอาหารอวกาศโดยเฉพาะเพราะว่าครัวไทยไปครัวจักรวาลเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจมากเลยคิดว่าตอนนี้ในไทยมันมีอาหารอวกาศอะไรอยู่บ้างเผื่อน้องๆสนใจอยากมาทำงานอะไรเงี้ยตอนโต
ครับ อ่า อ่า คือเรื่องอาหารอวกาศในไทยเนี่ยจริงๆก็โหมีหลายรูปแบบเลย
อืม
อย่างปีที่แล้วมีทีมคิดหักนะฮะที่
อืม
เป็นตัวแทนของไทยไปแข่งตัว NASA Deep Space Food Challenge ซึ่งมันคือการแข่งเรียกง่ายๆคือแข่งทำอาหารทำระบบอาหารเนี่ยครับให้นักบินอวกาศที่ไปดาวอังคาร
อืม
เพราะมันต้องใช้ในระยะเวลาที่ยาวนาน
อ่าแปดเดือน
ซึ่งก็เนี่ยมีการใช่มีการประยุกต์ใช้วัตถุดิบ จากของไทยเนี่ยออกมาใช้ด้วย แล้วก็ยังมีแบบมีอย่างโครงการของ ซี พี นะฮะส่งไก่ไทยไปอวกาศอ่ะซึ่งก็
อืม อ่านี่ก็อาหารเหมือนกัน
ก็เป็นอาหารเหมือนกันแล้วน่าสนใจว่าเอกชนเจ้าใหญ่อย่าง ซี พี ลงมาเล่นลงมาเล่นเรื่องนี้
เออเขาก็สนใจอวกาศเหมือนกัน
ก็ดูสนใจเหมือนกันว่าแบบการทำให้อาหารอยู่ในมาตรฐานเดียวกับผ่านเกณฑ์ที่นักบินอวกาศรับประทานได้
อืม อืม
นั่นก็แปลว่าอ่ะสมมติมองในมุมว่าผู้บริโภคเราก็ได้อาหารที่ ดูมีคุณภาพผ่านเกณฑ์ในขั้นที่ยิ่งกว่าขึ้นไปอีก
อืม
แล้วก็ยังมีแบบงานวิจัยก็มีอย่างทีมของอาจารย์จากทางมหิดลที่ทำเรื่องตัวไข่น้ำ
อ่า
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นอาหารที่แบบอ่ะเป็น
ไข่น้ำที่เป็นต้มจืดมีไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่าใช่ครับอร่อยเลยอ่ะไม่ใช่
อ๋อก็ละแบบอ่ะ
<laughs> คนละแบบกันเหมือนแบบ
อ่ะไข่น้ำมันเป็นยังไง
เรียกว่าเป็นไข่ผำเป็น
ไข่ผำ
เป็นตัวพืชพืชดอกเล็กๆมีขนาดเล็กที่สุดเลยครับเรามากินกันส่วนตัวไม่เคยกิน
อืม อ่ะ
แต่มีหลายคนที่รู้จักเคยรับประทานก็บอกว่าแบบเออเนี่ยมันคือสิ่งที่เขารับประทานอยู่ทั่วไป
อืม
แต่ทีมของอาจารย์ที่มหิดลเนี่ยครับเอาไปวิจัยในสภาวะ hypergravity hypergravity ก็คือแบบเจอแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลกถึงยี่สิบเท่า อาจจะทดลองดูว่าเออมันจะมีการตอบสนองอย่างไร แล้วก็รวมถึงว่าแบบในอนาคตถ้าต่อยอดไปทดสอบในสภาวะไร้น้ำหนักเผื่อจะเป็นพืชที่เอาไปปลูกบนดาวอังคาร
อืม
บนภารกิจเดินทางอวกาศระยะยาวก็เป็นไปได้เช่นกันครับคืออันนี้มันมาจากภูมิปัญญาของไทยมาจากท้องถิ่นเลยมัน เอาไปต่อยอดไปถึงอวกาศได้
อืม คิดว่าวันเนี้ยสรุปหน่อยดีกว่าว่า
ครับ
เรื่องหลักของเราก็คือทำไมคนไทยต้องอยากไปดวงจันทร์ด้วย
ครับ
เท่าที่กรบอกมาคิดว่าการที่คนไทยจะไปดวงจันทร์เนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้วิทยาการต่างๆมากยิ่งขึ้นจากกระบวนการระหว่างทางที่เราจะไปไม่ว่าจากการโคจรรอบโลกการส่งดาวเทียม
ครับ อ่า
การคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆเออ
ครับ
รวมถึงเราจะได้เทคโนโลยีอวกาศมาใช้เองด้วยไม่ต้องไปซื้อต่างชาติหรือบางทีเรื่องชีวะอวกาศชีวดาราศาสตร์ที่กรพูดถึงเนี่ย
อ่า ครับ
สมมุติเราไปถึงดวงจันทร์ก่อนปุ๊บเฮ้ยเราไปเจอสิ่งมีชีวิตก่อนคนอื่น
อ่า
เท่เลยเก่งกว่าชาวบ้านเขาเลย
อุ้ย สุดยอดเลยครับเราล้ำหน้าเลยจริงๆอ่ะไม่ต้องมองก็ได้ครับว่าเฮ้ยเราจะต้องไปดวงจันทร์เรามองแค่ว่าไอเนี่ยเรามันจะไปอวกาศ
อืม
ความสนุกมันอยู่ตั้งแต่ระหว่างทางแล้วครับดวงจันทร์ตีซะว่ามันคือโบนัสเมื่อไปถึงได้สำเร็จ ให้ให้มองว่าในแต่ละขั้นที่ไทยค่อยๆพัฒนาขึ้นไปได้เรามีทีมวิศวกรที่มีความสามารถในการ สร้างอ่ะสร้างดาวเทียมมีทีมวิจัยที่สามารถศึกษาข้อมูลที่ยานต่างๆค้นพบมาได้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในไทยแล้วก็ คาดหวังเหมือนกันว่าในอนาคตข้างหน้าเออเนี่ยเราจะได้เห็นคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาทำในด้านนี้
อืม
พาเราไปในที่ที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะไปถึงมาก่อนได้
อืม
มันก็น่าสนใจแล้วครับ
รออาตั้งความหวังกับน้องๆอนาคตของชาติ
ครับเราก็ตั้งความหวัง
เออแต่ว่าส่วนหนึ่งกับวงการอวกาศแน่นอนว่าจะต้องมีคนนี้ครับกรเคทีครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็ สำหรับวันนี้ขอบคุณกรมากๆที่มาร่วมรายการกับเราก็
ครับ
หวังว่าจะได้เจอกันอีก
ใช่ครับ
แล้ว
นี้
รายการวิทยาวิทยาเนี่ยคิดว่ามันสนุกไหมสนุกไหมวันนี้
นี่สนุกครับได้เล่าได้มาเล่าได้มา
อ๋อโอเค
แลกเปลี่ยนมุมมองที่แบบเฮ้ย
เออ
มันมันสนุกสนุกเฮฮาเฮฮาดี
คิดว่าอยากให้ใครมาเล่าเรื่องวิทยาในรายการนี้อีกมั้ย
โห มีหลายคนเลยอะครับ
เหรออ่า
อยากอยากพามาหลายคนเลย พี่เอกคนช่างสงสัยอย่างนี้
อืม
พี่พลจากช่องเซซาอย่างนี้
โอเคเหรอ
ระดับตัวตึงของวงการทั้งนั้น
พูดชื่อไปแล้วอ่าน่าจะขนลุกหรือจามกันอยู่ตรงนี้อืม
พูดชื่อไปแล้ว อืมก็น่าจะจามเยอะ เพราะเราพูดพูดชื่อเขาหลายรอบอยู่
โอเคงั้นสำหรับรายการวิทยงวิทยาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้
<laughs> ครับ ครับ
เต้ The Principia ครับและกร เค ที ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ